ด้วยกันนะคะ ส่งหลอดให้ด้วยค่ะ <laughs> ส่งหลอดให้ ที่ร้านที่บ้านเลยนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจ บ้านป้าน่ะ ป้าจะเล่าให้ฟังบ้านป้าน่ะ ปัจจุบันเนี้ย มีแต่เสาเอกตกน้ำมัน พื้นปูนพื้นอะไรไม่มีเลย รอให้คนเอาปูนเอาทรายเขามาใส่ในบ้านให้ <laughs> ขอบคุณค่ะทานข้าวยังคะน้องแอม หลานไลลี ป้าทานวันนี้เช้ากลางวันเย็นมื้อเดียว น้ำแดง อร่อยมากเลย ตามด้วยกาแฟ วันนี้ save อย่างดีเลยแล้วคืนนี้นะ ป้าจะ save ใหม่ รู้สึกว่า นั่งเนื่องไม่ค่อยจะดีเลย ป้ารู้แล้วป้าต้อง save แบบไหน <laughs> มุมไม่สวย มุมไม่สวย <laughs> ขอบคุณนะคะ ต่อด้วยกาแฟค่ะ ทานกาแฟด้วยกัน <laughs> การำยอง <laughs> 133 สูตร133ทานเหมือนกันไหมคะ133ก็คือกาแฟ1ครีม3น้ำตาล3บางครั้งก็155ไปเลย <laughs> อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ น่าอร่อยจังเลยค่ะ ข้าวซอยทานค่ะ อ๋อทำข้าวซอยทานโอ้อยากทานข้าวซอยจังเลยอ่ะ <laughs> อยู่ในซอยไหนคะ <laughs> ไม่ทานในหมู่บ้านนะคะ ทานในซอยเหรอ <laughs> ชอบค่ะข้าวซอย พี่ชอบทาน อร่อย แต่แถวบ้านหาทานยาก133รู้สึกมันขมไปนะคะ ขอเติมครีมหน่อยนะคะ รู้สึกจะขมไป อ๋อ รู้แล้วไปทานน้ำหวานไงคะแล้วเสร็จแล้วก็มา ก็เลยทำให้มันกาแฟขม ทานน้ำหวานเสร็จแล้วมาทานกาแฟก็ทำให้กาแฟขม ใช่แล้วใช่แล้ว มันคนละเรื่องกันใช่ไหมคะ ทำข้าวซอย อยากทานข้าวซอยจัง ใส่ครีมอีกสอง รู้สึกมันขม <laughs> ใส่ครีมอีกสองนะคะ ป้าน่ะ เป็นคนไม่ทานกาแฟแบบคนอื่นเขาแบบขมๆอ่ะป้าทานไม่ได้ยังไงป้าต้องจัดหนัก เข้มข้นหวานมัน อ๋อรู้แล้ว ป้ารู้แล้วล่ะ ว่าทำไมเมื่อคืนก่อนเนี้ยได้ดูไลฟ์ป้าเปล่าอ่ะทำไมป้าถึงง่วงเหงาหลาหาวนอนอ่ะทั้งกลางวันกลางคืนเลย เมื่อตอนเช้าวันนั้นนะป้าไปเมืองนนท์ไปจังหวัดนนท์แล้วป้าก็ไปซื้ออะไรรู้ไหมคะไปซื้อกาแฟ ไปซื้อกาแฟอยู่ร้านหนึ่งอ่ะ คือ อาหารอย่างอื่นป้าไม่ได้ไอ้นี่เลยนั้นมีขนมปังขนมปังมันก็ทำไว้แล้วอ่ะ แล้วก็มี ขนมปัง แล้วก็ไม่มีอะไรป้าก็ส่วนมากป้าจะทำเองแล้วก็มีไอ้เนี่ยค่ะมี กาแฟโบราณอ่ะที่เขาชงอ่ะ ป้าคิดว่านะเขาใส่ ไอ้นั่นน่ะกัญชาแน่เลยอ่ะเพราะป้าอาจจะแพ้อะ ง่วงทั้งวันเลยง่วงแบบง่วงทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลยอ่ะ กลางคืนก็ง่วงตอนไลฟ์ก็ง่วงเพราะว่าปกติอะป้าเป็นคนที่แบบ ไม่เคยง่วงอ่ะไม่ว่ากี่โมงกี่โมงคือง่วงก็ไม่เคยแบบถึงขนาดแบบจะหลับให้ได้เลยนั่งนั่งไลฟ์ก็จะหลับกลางวันก็จะหลับ รู้สึกมันไม่ใช่อ่ะคิดว่าเขาใส่กัญชาคิดว่านะคะ เป็นคนแพ้ <laughs> เล่าให้ฟัง <laughs> จริงนะ อยู่โรงเรียน ยินอะไรนะเวชวิทยา